คนไทยรู้จักโรคน้ำเหลืองไม่ดีกันมานานแล้ว แต่ท่านทราบไหมครับว่าหมอคนไทยส่วนใหญ่ไม่เชื่อ และมักจะปฏิเสธมัน ผลลัพธ์ที่ตามมาทำให้เด็กที่เป็นโรคน้ำเหลืองไม่ดีไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง คนโบราณเราสังเกตกันมานานแล้วนะครับ น้ำเหลืองไม่ดีนี่มีจริงครับ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่คือผู้ป่วยที่เป็นน้ำเหลืองไม่ดี ซึ่งเขาถูกวินิจฉัยเป็นโรคภูมิแพ้บ้าง โรคติดเชื้อบ้าง เด็กเหล่านี้ถูกรักษาเป็นโรคภูมิแพ้มาตลอดสุดท้ายก็อายุเท่าไหร่ก็ไม่หายแล้วก็กลายเป็นความบวมขึ้นมา ผื่นขึ้นขาลายตัวลายแขนบวมขาขวาบวมแขนซ้ายบวมแล้วแก้มข้างขวาบวมนี่เป็นกันมายับเยิน แต่หมอรักษาไม่หายเพราะว่าหมอบอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้โรคติดเชื้อ แล้วสุดท้ายก็หาตัวแพ้ไม่ได้หาเชื้อก็ไม่ได้ผู้ป่วยก็เลยไม่หายเลย ท่านดูนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จะรักษายังไงบอกคุณหมอหน่อยครับคนที่ปฏิเสธน้ำเหลืองไม่ดีไม่มีจริง แต่เรารักษาได้ครับ เรารักษาได้ เพราะเราค้นพบว่าน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยหรือที่เป็นน้ำเหลืองเสียเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว 95% น้ำเหลืองออกมาจากข้อเท้าคนครับ 95% ออกมาจากข้อเท้าเพราะถ้าท่านไม่รู้จักว่ามันออกมาจากข้อเท้าท่านจะรักษามันผิดวิธี เรามีตัวอย่างผู้ป่วยท่านหนึ่งเด็กคนนี้ครับอายุแค่3 ขวบนะครับ เกามาตั้งแต่เด็กเป็นน้ำเหลืองเสีย เป็นลูกคนเดียวหลานคนเดียวของตระกูล รักษาที่โรงพยาบาลเอกชน3 แห่ง3 ปีที่ผ่านมาเสียค่ารักษาเป็นล้านกว่าบาท รักษาอยู่3 ปีถูกบอกว่าเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้มันก็ไม่เคยหาย ทีหลังมาที่ผมก็ขอคลำต่อมเหลืองดูโอ้โหต่อมเหลืองที่ขานี่ก็ขึ้นโตทั้งซ้ายทั้งขวารักแร้ก็ขึ้นโตทั้งซ้ายทั้งขวาและที่คอก็ขึ้นโตทั้งซ้ายทั้งขวาถึงได้บอกว่าอ๋อนี่มันโรคน้ำเหลืองเสียชัดๆมันถึงได้เป็นผื่นเป็นคันน้ำเหลืองเสียเนี่ยมันมีหลายอวตารครับเป็นผื่นเป็นคันหมายความว่าอะไรครับนั่นคืออวตารหนึ่งของน้ำเหลืองไม่ดีครับถ้าเป็นมากๆก็เรียกว่าน้ำเหลืองเสีย bad lymph sickness น้ำเหลืองไม่ดีเรียก poor lymph disorder นี่ครับเป็นผื่นเป็นคันเห็นไหมครับบางทีเป็นตุ่มน้ำบางทีเป็นลมพิษบางทีเป็นภูมิแพ้บางทีเป็นแพ้ภูมิก็แล้วแต่ นี่คือสัญญาของเด็กที่เป็นน้ำเหลืองไม่ดีแล้วก็จับตรวจร่างกายให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งพบว่าข้อเท้าอักเสบครับ คุณแม่ยังไม่รู้เลยว่าลูกเป็นข้อเท้าอักเสบคุณแม่รู้หรือเปล่านี่น้องข้อเท้าอักเสบเนี่ยก็ไปตรวจมาตั้ง3โรงพยาบาลไม่เห็นหมอคนไหนบอกลูกเป็นข้อเท้าอักเสบเลยครับผมนี่เห็นไหมครับข้อเท้าอักเสบจากนั้นเราก็ทำการภูษาบำบัดให้พันผ้าแล้วก็พันเย็นแล้วก็ให้เขากินอาหารวีแกนวิสุทธิมังสวิรัติมาม่าหนูไม่คันแล้วมัดปุ๊บก็หายปั๊บเลยจากนั้นก็บำบัดเขาต่อไปจนกระทั่งผิวใสกิ๊กสวยเลย เราเป็นแหล่งที่รักษาเราเป็นศูนย์ที่รักษาน้ำเหลืองอยู่ที่เดียวในประเทศไทย เราจึงสร้างภาพต่อมเหลืองที่ใหญ่สุดในโลกขึ้นมาให้คนดู นี่คือภาพต่อมเหลืองที่ใหญ่สุดในโลกที่เราสร้างขึ้นมาใหญ่ประมาณสนามเทนนิสนะครับผมพิมพ์มาให้ดูเนี่ยหมอญี่ปุ่นเขามาดูเขาตกใจโอ้โหไม่เคยเห็นภาพอะไรที่สวยละเอียดถึงขนาดนี้ เราบอกว่าน้ำเหลืองไม่ดีมีจริง ท่านอย่าได้บอกว่ามันไม่มี อย่าได้ปฏิเสธมันไม่มี เพราะน้ำเหลืองดีไม่มีโรค น้ำเหลืองโสโครกโรคก็มากมี น้ำเหลืองดีทำให้คนเราคืนหนุ่มคืนสาวน้ำเหลืองเสียพาให้คนเราแก่เร็วจำไว้น้ำเหลืองไม่ดีมีจริงครับ